สวัสดีครับทุกท่านครับ มาดูกันนะครับผมในข้อที่ 29 กันบ้าง ผู้ชายคนนี้ครับ ยืนอยู่ครับ ยืนอยู่ในบอร์ดนะครับ ที่ถูก support ด้วยสปริง A กับสปริง A ครับสปริง A กับสปริง B ครับ โดยค่า stiffness ของสปริงคือ 15 กิโลนิวตันต่อเมตรครับ ใน position ดังกล่าวครับ ไอ้บอร์ดนี้อยู่ในแนว horizontal ถ้าผู้ชายคนนี้มีน้ำหนัก 40 กิโลกรัมครับ จงหาว่า ไอ้มุมครับ ไอ้มุมที่เกิดขึ้นหลังจากไอ้ผู้ชายคนนี้กระโดดออกไปนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าไม่คิดครับน้ำหนักของตัวบอร์ด ทุกท่านครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันต้องเกิดมุมเกิดขึ้นมา แสดงว่าครับ ในกรณีอย่างนี้เป็นกรณีสมดุลครับ มีสปริงเนี่ยเกิดการยืดเกิดการหดเกิดขึ้นในรูปแบบดังกล่าว อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะไปหากันครับว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้สปริง A เนี่ยสงสัยมัน FA จะประมาณนี้ฮะ และก็ FB จะประมาณนี้ในการหา FA กับ FB ของสปริง ตอนนี้เราอนุมานกันว่าครับไอ้ FB นั้นถูกกดครับ ถูกกดตอนนี้มันถูกกดอยู่ มันเลยกำลังจะดันขึ้นไปครับ มันก็เลยจะดันขึ้นไป และอนุมานว่าในสภาวะตัว horizontal นี้ไอ้ตัว FA นั้นครับ ไอ้ตัว FA นั้นถูกยืดครับ พอถูกยืดเนี่ยมันเลยเกิดแรงดึง FA ลงมาในลักษณะอย่างนี้ ถ้าเกิดเขากระโดดออกไปแล้วครับ ไอ้ระยะยืดระยะหดนี้มันก็คงกลับมาสู่ไอ้ระยะที่มันไม่ยืดไม่หด คำถามก็คือว่ามันจะกลับไปในลักษณะอย่างไร ทุกท่านครับมันก็คงจะออกมาในลักษณะประมาณนี้ครับ นี่สมมติเป็นตัวคานครับ และนี่ตอนนี้เป็นแนวนะครับที่เรากำลังดูกันอยู่คือแนว horizontal แนว horizontal ของไอตัวบอร์ดนี้ นะครับ แนว horizontal ของไอตัวบอร์ดนี้ คือมีค่าเท่ากับ 1 เมตร เมื่อกลับออกไปเสร็จแล้วครับ เมื่อกลับออกไปเสร็จแล้ว ไอแรงดังกล่าว ไอตัวนี้มันคงจะเป็นเดลต้า B ครับ เพราะมันถูกกดอยู่ เดี๋ยวสักพักมันจะคืนไปเหมือนเดิม เป็นเดลต้า B ตัวออกมาครับ ตัวออกมาสำหรับตัวนี้ออกมาคงเป็นเดลต้า A ครับ ก็คือระยะของตัว A เดลต้าของตัว A ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากไอ้ผู้ชายคนนี้โดดออกไป เมื่อไอ้ก้อนนี้คือ 1 เมตรครับ ไอ้ความยาวนะครับ ความยาวของคานนี้ ความยาวของบอร์ดนี้คือ 1 เมตร ไอ้มุมที่เขากำลังพูดถึงคือมุมนี้ครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้ครับ ขออนุญาตให้เป็นมุมแอลฟา ก็คือว่าบอร์ดของเขานี่ก็จะกลับไปในลักษณะอย่างนี้ครับ กลับไปในลักษณะที่สปริงนั้นเขาไม่ยืดไม่หด ทันไหมครับ ทันไหม ในตอนนี้เรากำลังดูครับว่า เอ๊ะ ที่เราคิดนี้ถูกต้องจริงหรือเปล่า ดูนะครับ ผมบอกว่าผมต้องการหาแรงที่ FA กับแรงที่ FB ถ้าอยากได้แรงที่ FB กับแรงที่ FB ผมก็เอาตัวนี้ก่อนนะ 400 คูณ 9.81 นิวตันนะครับ อยากได้แรงที่ FA กับแรงที่ FB นั้นผมจะทำอย่างไร น้ำหนักนะครับ 400 ไอ้ 40 นะครับ คูณ 9.81 ก็จะกลายเป็น 392 นะครับ จุด4นะครับ นิวตัน ทุกท่านครับ เมื่อผมบอกว่าให้โมเมนต์ครับ โมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากันกับ 0 ครับ ผมก็เลยได้ออกมาว่า ถ้าโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากันกับ 0 FA หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ แรงเนื่องจากน้ำหนักหมุนตามเข็มนาฬิกา และได้ว่าไอตัว FA คูณกับ 1 ลบกับ 392.4 ครับ และก็ไปคูณกับระยะห่างจาก B คือ 3 มีค่าเท่ากันกับ 0 เราจะได้ออกมาว่าไอตัว FA นั้นมีค่าเท่ากันกับครับ 11 ครับ 77.2 ครับ นิวตัน ไปพิจารณากันต่อครับ ก็แสดงว่าถ้าผมเขียน FA มาได้อย่างนี้แล้ว แสดงว่าค่า FA นี้มีทิศในลักษณะนี้นั้นถูกต้องแล้ว แสดงว่าตอนที่มันอยู่ใน horizontal นี้มันถูกนะครับ มันถูกยืดออก เมื่อมันถูกยืดออกมันก็ต้องพยายามกลับเข้าที่เดิม เลยเกิดแรงดึงเกิดขึ้นที่จุด A หายไหมสปริงมันถูกยืดออก เหมือนเราดึงสปริงนะฮะ มันก็ต้องมีแรงดึงนะครับ ดึงสปริงให้ยืดออก มันก็จะมี reaction ที่ทำกับมือของเราก็คือพยายามดึงของเขากลับเข้ามาจุดสมดุลเหมือนเดิม นี่คือแรงที่ A ถูกกระทำ ไปดูกันที่ B ครับ เราคิดว่าครับ การที่มันจะ horizontal อย่างนี้ได้ B มันคงถูกกดอยู่ฮะ พอมันอยู่ถูกกดอยู่และมันถูกกดด้วยแรงที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทันไหมฮะ พอไอ้คานนี้ไปกดเขานะครับ แรงเนื่องจากสปริงเนี่ย แรงเนื่องจากสปริงหรือ reaction force ที่กระทำกับสปริงเนี่ย เมื่อสปริงถูกกด สปริงก็ต้องพยายามดันครับ กลับไปจุดสมดุล สปริงก็ต้องพยายามดันบอร์ดเพื่อกลับไปอยู่ในจุดสมดุล และได้แรงออกมาในลักษณะนี้ครับ FB ออกมาในลักษณะนี้ คำถามคือว่า FB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ คำถามออกมาง่ายมากครับว่า FB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ซิกมาครับ โมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับ 0 ครับ ก็เลยได้เป็นครับว่า FB ครับคูณ 1 ครับคูณ 1 นี่ฮะหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ไปลบกับ 392.4 คูณ3คูณ 4 นะครับ เทียบกับจุด A มีค่าเท่ากันกับ 0 ได้ FB ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ 15 ครับ 1569.6 นิวตัน ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ นี่คือแรงครับ นี่คือแรงที่เขานะครับที่กระทำกับสปริง A กับสปริง B ดังนั้นครับ เมื่อผู้ชายคนนี้กระโดดออก ไอเดลต้าพวกนี้มันก็จะกลับคืนสู่ตำแหน่งสมดุล ก็หมายความว่าไอตัว FB นี้นะครับไอตัว FB ไอตัวที่ B นี้ก็จะเด้งกลับคืนไปที่เดลต้า B ไอตัวนะครับ A นี้ก็จะถูกนะครับกลับไปที่เดลต้า A เหมือนกัน คำถามคือ และไอเดลต้า A กับเดลต้า B นี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทันไหมครับ ปกติเนาะนะครับ กลัวไม่กลัวกลัวงงเนี่ยปกติสปริงเนี่ยนะครับมันอยู่อย่างนี้นะครับ สปริงมันอยู่อย่างนี้ ปกติสปริงก็อยู่อย่างนี้นะครับ พอเราผู้ชายคนนี้ไปยืนนะครับ พอผู้ชายคนนี้ไปยืน ไอ้สปริงเนี่ยมันก็หดลงไปนะครับเดลต้า B ซึ่งนะครับเกิดแรงเท่ากับ 156.9 นิวตันที่จุด B นะครับ พอไปดูที่จุด A นะครับ สปริงนะครับ สปริงของมันเนี่ยก็ถูกยืดออกนะครับ ถูกยืดออกเท่ากับเดลต้า A นะครับ เท่ากับเดลต้า A คำถามตัวต่อมาว่าเดลต้า A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับนะครับ ไอตัวแรงหารด้วยตัว K เมื่อกลับไปอยู่จุดเดิมเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นรูปดังกล่าวนะครับ พูดไปจะงงกว่าเดิมไหมนะครับ ดังนั้นครับ ไอตัวเดลต้า A นั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ F ส่วน K F ของเดลต้า F ของเขาก็คือ 177.2 หารด้วย 1,500 ครับ 15,000 เปลี่ยนเป็นนิวตัน ดังนั้นตัวเดลต้า A เลยมีค่าเท่ากันกับ 0.07848 เมตรครับ ต่อไปดูตัวต่อมาคือเดลต้า B ครับ เดลต้า B ก็คือแรงส่วนด้วยค่า stiffness ของเขา แรงส่วนด้วย stiffness ก็มีค่าเท่ากันกับแรงคือ 156.1569.6 นิวตัน หารด้วย stiffness ก็คือ 15,000 ได้ค่าเดลต้า B ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ 0.10464 เมตรครับ 010464 เมตรครับ ได้ออกมาประมาณนี้ครับ ตัวต่อมาคืออัลฟามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวอัลฟาก็ต้องมีค่าเท่ากันกับ arctan ครับ ชิดฉากข้ามฉากและก็ข้ามนะครับ ชิดฉากข้ามฉากและก็ข้ามชิดนะครับ ข้ามชิด ไอตัวประชิดมุมนั้นนะครับคือ 1 เมตร ไอตัวด้านตรงข้ามนั้นมันคือเดลต้า B และก็ไปบวกกับเดลต้า A ดังนั้นไอมุมอัลฟานี้มันเลยคือ arctan ครับของเดลต้า A ไปบวกกับเดลต้า B ส่วน 1 เมตร และก็มีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ 0.1046 นะครับ 0.464 นะครับ แล้วก็ไปบวกกับเดลต้า A คือ 0.07848 หารด้วย 1 ครับ จะได้ออกมาว่ามุมอัลฟานี้นะครับมีค่าเท่ากับ 10.4 องศา ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ประมาณนี้ครับ ก็เรื่องของสปริงนะครับ เรื่องของสปริง เมื่อเขาจะกลับคืนสู่ไอตัวที่ไม่ยืดไม่หดนั้น มันก็จะเกิดมุมออกมามีค่าเท่ากับอัลฟานะครับ มีค่าเท่ากับอัลฟาทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าเวลาเราไปดูบอร์ดนี่มันก็จะ มีมุมเล็กน้อยนะครับ มุมเล็กน้อย อย่าลืมนะครับว่าไอตอนนี้มันอยู่ที่ 40 นะครับ มันอยู่ที่ 40 มันอยู่ที่ 40 ไอ 40 กิโลกรัมมาวางอยู่นะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ เผื่อผมพูดไปแล้วงงจะได้ตบกันอีกที พอไอตัว 40 กิโลกรัมนี้ไปอยู่ที่ปลาย เราพบปรากฏว่าครับไอ FA นั้นมันถูกยืดครับ ส่วนไอตัวสปริง B นั้นมันถูกกด นะครับ จากในสภาวะปกติ และมันถูกยืดถูกกดด้วย ไอแรงที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และถูกยืดถูกกดด้วยนะครับ ไปกี่เมตรนะครับ เราก็หาแรง FA กับแรง FB ผลปรากฏว่าเรารู้ครับ เรารู้ว่าในสภาวะที่เป็น horizontal นี้ ไอตัว FA นั้นนะครับ ตัว FA นั้นถูกยืดออกมาครับ ถูกยืดออกมามีค่าเท่ากับ 0.07848 เมตรครับ เมื่อเรากระโดดกลับนะครับ ไอตัว 40 กิโลกรัมผู้ชายคนนี้กระโดดออกไป ไอตัว A เนี่ยก็จะกลับมาที่เดิมครับ ที่เดิมของเขานะครับ ที่เดิมของเขาก็คือมันต้องดึงไอตัวบอร์ดนี้กลับมาครับ ดึงตัวบอร์ดนี้กลับมาตอนที่เขาไม่ยืดไม่หด ดึงกลับมาเดลต้า A ทันเนาะนะครับ ดึงกลับมาเดลต้า A ส่วนไอตัว B นั้นเราสังเกตว่ามันถูกกดอยู่ครับ มันถูกกดอยู่ ถูกกดด้วยแรง 1569.6 นิวตัน คำถามคือ แล้วมันถูกกดอยู่ด้วยเดลต้าด้วยระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ มันคือถูกกดอยู่ 0.10464 เมตรครับ หลังจากที่ผู้ชายคนนี้กระโดดออก ไอระยะที่ถูกกดอยู่นี้ มันก็จะกลับไปสู่สมดุล สู่สมดุลก็คือสปริงนี้จะถูกกลับไปสู่สมดุลก็คือเด้งออกไปที่จังหวะสมดุลนะครับ เด้งออกมีค่าเท่ากับเดลต้า B เดลต้า B นะครับ เด้งออกมีค่าเท่ากับเดลต้า B เมื่อไอ้สปริง A กับสปริง B นะครับ นี่คือสปริงนะครับ สปริง A กับสปริง B นั้นอยู่ในลักษณะที่สมดุลแล้วเด้งกลับไปนะครับ อันไหนถูกกดก็เด้งกลับที่เดิม อันไหนถูกยืดก็หดกลับที่เดิม มันก็จะเกิดไอ้มุมเซตาเล็กๆระหว่างบอร์ดนะครับผม มุมเซตาเล็กๆระหว่างบอร์ดตัวนี้ครับ ระหว่างบอร์ดตัวนี้ นี่ครับคือบอร์ดที่ นะครับ มุมเซตาระหว่างบอร์ดตัวนี้ครับ นะครับบอร์ดครับ ไอ้มุมเซตาดังกล่าวหาได้ยังไงก็หาได้จากครับ tan เซตาไอ้ tan เซตาก็รู้อยู่แล้วว่าระหว่างสปริง A กับสปริง B นี่ห่างกันอยู่ 1 เมตรหลังจากนั้นก็เดลต้า B กับเดลต้า A ครับมาบวกกันเพราะนี่ก็คือเดลต้า B ส่วนนี้ก็คือเดลต้า B ก็หามาได้ว่า arc tan มีค่าเท่ากับเท่านี้ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนื่องจากไม่ค่อยมีโจทย์แนวสปริงเยอะมากนักผมก็เลยขออนุญาตอธิบายช้าๆนะครับเผื่อคนไหนมองไม่เห็นภาพเนาะเพราะส่วนใหญ่เราเป็น เน้นกับตัวที่เป็นรูปแบบโครงสร้างนะครับก็เอามาโชว์กันนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับตัวสปริงครับผมก็ลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนนะถ้าคนไหนมองเห็นภาพไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในข้อที่30กันบ้างครับข้อนี้ขออนุญาตไปข้อ30เนี่ยขออนุญาตไปทบทวนกฎของไซน์กฎของโคไซน์สักเล็กน้อยถ้าคนไหนนะครับคิดว่าเอ๊ะมันคงไม่ออกข้อสอบหรอกแล้วก็ใกล้สอบแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับข้ามไปได้เลย เนาะก็ ไปดูข้อ31ก็ได้เลยถ้าคนไหนใกล้สอบแล้วนะครับ31ก็เหมือนจะเป็นสปริงนะครับ หมดแล้วนะครับถ้าคนไหนใกล้สอบแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าพอมีเวลาก็เจอกันได้ครับสำหรับข้อที่30ครับและกลับไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ